เรื่อง พระพุทธองค์ยุติธรรมไม่ลำเอียง
ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์กับพระอานนท์พุทธสาวกไปบิณฑบาตที่อำเภอหนึ่ง บิณฑบาตคือการถือบาตรให้ผู้คนถวายอาหาร หรือเครื่องใช้จำเป็น
นี่
ฮะ
เป็นไง สู้ไม่ได้แล้วล่ะสิ เฮ้ยเป็นไง แน่จริงเอาให้โดนสิ เอาให้โดน เอาให้โดน เฮ้ยเอาให้โดนสิ เฮ้ยเฮ้ย
อย่าหนี
อย่าหนีนะอย่าหนี
โอ้ยพังอีกแล้ว
ขอให้ข้ากินได้ไหม ให้กินค่ะ
ฮะ
ให้กินค่ะ
อานนท์ได้ของดีแล้วล่ะ เอานี่ไปแปะไว้ที่ผนังในห้องของเรา
พระเจ้าค่ะ เมื่อกี้เกือบจะว่าเด็กๆแล้วพระพุทธองค์
นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาตั้งใจทำทาน พวกเขาทำอย่างนี้เรารู้สึกยินดี
เกือบทำผิดไปซะแล้ว
มีกลิ่นเหม็นๆด้วย
จริงด้วย มีกลิ่นเหม็นๆน่ะ
จริงด้วยสิ กลิ่นอะไรเนี่ย
โอ้สูตรมาแล้ว
คนที่มาคือสูตร เขาคือชนชั้นที่ต่ำที่สุดในอินเดียยุคนั้น งานของเขาคือการเก็บมูลของเสียไปทิ้ง นี่เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว เป็นงานที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้
หยุดนะ นี่เป็นสถานที่เล่นของพวกเรา
เจ้าตัวเหม็น
นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าควรมา
แต่ถ้าไม่เดินผ่านทางนี้ข้าก็ไม่สามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้
ทำให้ของกับดอกไม้ข้าเหม็นไปหมดแล้วนะ
นั่นสิ
พวกเจ้าอย่าทำอย่างนี้เลย ขอให้ข้าผ่านไปเถอะขอร้องล่ะนะ
ไม่ได้ ไปที่อื่นไป นี่แน่
เอ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าขว้าง
ไปซะ
หยุดเดี๋ยวนี้
เอ๊ะเด็กๆพวกนี้ทำอะไรนะ
เราไม่เป็นไรหรอก
พระพุทธองค์ ทำยังไงดี
สูตรเจ้าจะไปไหน
ขออภัยด้วยขอรับ พระพุทธองค์โปรดอย่าเข้ามาใกล้ถ้าจะสกปรกได้นะ
วางหาบเจ้าลง แล้วเดินมาหาเรานี่
อ๋อ
เจ้าชอบพูดไม่ใช่หรือว่า อยากฟังเราเทศนาน่ะ
ข้าเคยพูดแต่ว่า
เราจะเทศให้ฟัง
แต่คนฐานะต่ำต้อยอย่างข้าคือ
ธรรมะของเราเหมือนสายน้ำไม่ว่าใครก็ดื่มได้ไม่ว่าใครก็ฟังได้
อ๋อพระพุทธองค์ที่ท่านพูดมาน่ะจริงเหรอ
เด็ก
นี่
ๆมานั่งที่นี่มา
ระวังลุงคนนั้นจะว่าพวกเรา
เราไม่ได้จะว่าใคร เราแค่จะเล่านิทานให้ฟัง
เขาบอกว่าจะเล่านิทาน
ไม่มีทางเจ้าโง่
พวกเราไม่อยากฟังคนมาสั่งสอนหรอก
พระเจ้าวางใจได้
นิทานทั่วไปน่ะพวกเราฟังมาหมดแล้วใช่ไหมปาลาตา
อ๋อใช่ใช่
งั้นพวกเจ้าเคยฟังเรื่องนี้ไหม ในป่าบนภูเขามีงูตัวหนึ่ง ผิวของมันหยาบกร้าน ตัวยาวเท่ากับบ้านหลังนี้ไปถึงบ้านอีกหลัง หัวของงูอยู่ด้านหน้า หางของมันน่ะอยู่ด้านหลัง แล้วอยู่มาวันหนึ่ง หางก็เริ่มไม่พอใจหัว
นี่เจ้าหัว
ฮะมีอะไรเจ้าหาง
วันนี้ข้าไม่อยากตามอยู่ด้านหลังของเจ้าแล้วล่ะจริงๆเลยข้าอยากอยู่ด้านหน้าบ้าง
อย่างงี่เง่าเลยปกติข้าก็อยู่ข้างหน้าเจ้าตามอยู่ข้างหลังดีๆเถอะ
ฮะแน่จริงเจ้าก็ลองเดินไปดูสิ เป็นไงล่ะ ไปไม่ได้ละสิ
ข้ายอมแพ้เจ้าเดินนำหน้าก็ได้
โยออกเดินทาง
จะไปไหนอ่ะ
จะถามข้าแล้วข้าจะไปถามใครล่ะ
โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ แล้วเจ้าจะไปที่ไหนล่ะ
ก็ไปเรื่อยๆไง
โอ้ยที่นี่มันอันตรายนะ อ่ะ เอ้ยข้าบอกแล้วว่ามันอันตรายนะ
หางที่ไม่มีตามองเห็น นำพาหัวตกลงไปในภูเขาไฟ ถูกไหม้จนตาย เจ้ารู้ไหม หัวของงูคือเรา หางของงู คือพวกเจ้า
พวกเรา
ถูกต้อง เรามีดวงตาแห่งปัญญามองเห็นสัจธรรมบนโลกอยากชี้แนะพวกเจ้า แต่พวกเจ้า ที่ไม่มีดวงตาแห่งปัญญาแถมยังไม่ยินดีรับฟังคำชี้แนะ
เขาบอกพวกเราเป็นหางที่ไม่มีสมองเหรอ
มากไปแล้ว
นี่ลุงเห็นคนอื่นเป็นคนโง่หรือไง
พวกเจ้าโกรธอย่างนั้นเหรอ <laughs> เหมือนกับเด็กมุทะลุในนิทานที่ชอบโมโหเลยนะ
นิทานอะไรเหรอคะ นิทานอะไรคะ
ที่อำเภอหนึ่ง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่ วันหนึ่งเด็กหนุ่มคนนี้เดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง ได้ยินคนในบ้านพูดถึงตัวเอง
เด็กหนุ่มคนนั้นน่ะไม่เลวนะจุดอ่อนอย่างเดียวคืออารมณ์ร้อน
ว่าไงนะ
แถมเขายังเป็นคนมุทะลุด้วย
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
ว่าไงนะ
วาย
เอ้ยโอ้ย
ข้าขี้โมโหตั้งแต่เมื่อไร มุทะลุที่ไหนพูดมาสิพูดมาพูด
โอ้ยแล้วตอนนี้ไม่ได้โมโหหรือไง
คือ เมื่อกี้เจ้าทุบตีข้าด้วยล่ะ
เมื่อกี้ ขอโทษครับ
ปาลาตา เจ้าอยากเป็นอย่างเด็กหนุ่มคนนั้นให้คนอื่นหัวเราะเยาะอย่างนั้นเหรอ
ข้าผิดไปแล้วฟังก็ฟังเจียงตา
ว่าไงล่ะป้าค่ะ
ข้าไม่เอาหรอกไม่อยากฟังคนบ่นเรื่องส่วนใหญ่ข้าฟังสอนมาหมดแล้วทำไมข้าต้องมานั่งฟังเขาบ่นอีกล่ะ
ปาคาฟังจากที่เจ้าพูดดูเหมือนเจ้าจะคิดว่าตัวเองฉลาดมากใช่ไหม
หรือข้าไม่ควรคิดว่าตัวเองฉลาดเหรอ
มีที่แห่งหนึ่งพอดีมีนักท่องเที่ยวที่คิดว่าไม่มีใครฉลาดกว่าตัวเองแบบเจ้าเลย นักท่องเที่ยวคนนี้ขึ้นเรือเพื่อข้ามแม่น้ำใหญ่
แย่แล้ว อยากขอให้คนเรือช่วยเก็บให้จังแต่ดูแล้วเหมือนเขากำลังจะยุ่งอะเนาะ เอ๊ะจริงสิ เอาอย่างนี้แหละน้อยคนนักที่จะฉลาดอย่างข้า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันจะไม่มีได้ยังไง นั่นเป็นเครื่องเงินที่แพงมากเลยเนาะเจ้าหาดูดีๆสิ
อยู่ตรงนี้จริงเหรอ
จริงสิ ตอนที่ตกลงไปเขาได้ทำเครื่องหมายตรงนี้ด้วยเจ้าเห็นหรือเปล่าล่ะดูสิ
เครื่องหมายทำเมื่อไหร่ล่ะ
ตอนที่อยู่กลางแม่น้ำนั่นไง
เอ๊ะ <laughs> นายท่านเรือมันลอยตลอดเวลานะ
ลอย
ของที่ตกอยู่กลางแม่น้ำมันจะมาอยู่ที่ริมตลิ่งได้ยังไงล่ะ ทำเครื่องหมายบนเรือมันก็ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ตรงนั้นนี่
มันก็จริงเนาะ
ดูท่าเป็นคนฉลาดดีแต่ความจริงแล้วกลับโง่ซะได้
คนเราไม่มีใครที่ฉลาดอย่างที่ตัวเองคิด ทุกคนต่างเริ่มต้นจากโง่ก่อนทั้งนั้น ดังนั้นเลยต้องหาครูดีมาสั่งสอน
พระพุทธองค์บอกว่าต้องเรียนรู้
ใช่แล้ว
ข้าไม่เอาหรอก
ทำไมถึงไม่เอาล่ะ
เพราะยาซาสมองไม่ค่อยดี
ไว้ข้าโตขึ้นฉลาดขึ้นแล้วค่อยมาเรียนได้ไหมครับ
อย่างนั้นมันจะไม่ทันนะสิ เป็นเหมือนกับคนโง่ที่สะสมนม คนโง่อยากต้อนรับแขก 3-4 คน คิดจะเอานมมาเลี้ยงพวกเขา
โอ้ยตายจริงมันไม่พอ เอาไว้รวมนมทุกวันให้พอก่อนค่อยเชิญแขกมาก็แล้วกัน แต่ว่าอย่างนี้นมมันก็จะเสียนะสิเฮ้ทำไงดีล่ะ โอ้จริงสิช่วงนี้อย่าเพิ่งไปรีดนมสิเก็บนมไว้ในท้องวัวก่อนฮ่าอย่างนี้นมจะได้ไม่เสียไงใช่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 เอาอย่างนี้แหละฮ่าข้านี่ฉลาดนักเออนี่นี่นี่อยากกินสิมานี่มานี่
นับแต่วันนั้นคนโง่ก็ไม่รีดนมวัว และไม่ยอมให้ลูกวัวกินนม ผ่านไป1 เดือน
ขอต้อนรับทุกคนที่มาบ้านข้าโปรดรอสักครู่รอเดี๋ยวนะ <laughs> เขาจะไปรีดนมร้อนๆมาให้กินนะ <laughs> ดื่มกันให้สะใจไปเลยนมต้องอัดแน่นอยู่เต็มท้องแน่เลยลงมือได้ เอ๊ะแปลกจังเลยทำไมไม่มีสักหยดนะเป็นอะไรไปออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
คนโง่คนนี้เพราะไม่รีดนมวัว และไม่ให้ลูกวัวกินนมมันเลยทำให้นมวัวแห้งหมด ถ้าพวกเจ้าไม่ถือโอกาสนี้ตั้งใจเรียนตอนนี้ต่อไปจะเหมือนคนโง่คนนี้ร้องไห้จนน้ำตาแห้ง
ครับข้าจะเรียนเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพลิกลิ้นเร็วเชียว พวกเราเริ่มเรียนกันตั้งแต่ตอนนี้ก็จะเป็นคนฉลาดได้ทันทีเลยเหรอคะพระพุทธองค์
เป็นไปไม่ได้หรอกนะ
โธ่เอ้ยน่าเบื่องั้นข้าไม่เรียนแล้วข้าก็ไม่เรียนแล้ว
ปัญญาเกิดจากการบ่มเพาะเป็นเวลานาน จะให้กลายเป็นคนฉลาดชั่วข้ามคืนก็เหมือนคนรวยที่สร้างบ้านชั้นสามนั่นแหละ วันหนึ่ง คนรวยคนนั้นได้เห็นบ้านสามชั้นที่ดูโอ่อ่า
อ๋อเยี่ยมไปเลยข้าก็จะสร้างบ้านชั้นสามเหมือนกัน นี่นายช่าง
ครับเท่าแก่
เจ้าจะทำอะไรนะอ๋อ
ข้าก็สร้างบ้านสามชั้นตามที่เท่าแก่บอกไงเท่าแก่
นี่มันชั้นเดียวนี่
ก็ต้องสร้างชั้นแรกก่อนแล้วสร้างชั้นสองบนชั้นแรกสุดท้ายก็สร้างชั้นสามไง
โอ้เอ้ยใครใช้แกสร้างชั้นหนึ่งชั้นสองล่ะ
ฮะ
ข้าต้องการแค่ชั้นสามเท่านั้น
คือเท่าแก่มันเป็นไปไม่ได้
ข้าใจร้อนอย่าพูดมากรีบสร้างบ้านชั้นสามให้ข้าเดี๋ยวนี้เร็วเข้า
<laughs> ได้ครับได้ครับจะสร้างให้เดี๋ยวนี้แหละ <laughs> เท่าแก่สร้างเสร็จแล้ว
อย่างนี้แหละแต่ว่านายช่างข้าจะขึ้นไปยังไงล่ะ
เท่าแก่ก็ปีนเสาขึ้นไปสิ
ว่าไงนะปีนเสา
ไม่มีชั้นหนึ่งชั้นสองก็ต้องอย่างนี้แหละ <laughs> เท่าแก่เชิญเลยเชิญ
ตายแล้วนายช่างช่วยดันหน่อยสิ
เยอะเยอะเอา โอ้ท่านเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รับผิดชอบนะครับไปแล้ว
เฮ้ยนี่ข้าเหนื่อยจะตาย เจ้
ข้าบอกแล้วนะว่าข้าไม่รับผิดชอบข้าไม่รับผิดชอบไปแล้ว
โอ้โห
เห็นแล้วใช่ไหมะเจียงตาหนีสาขา อยากจะฉลาดต้องพยายามอย่างต่อเนื่อง
ช่วยไม่ได้คงต้องพยายามแล้วข้าด้วย
ข้าเป็นคนที่พยายามที่สุดอยู่แล้ว
เรื่องถนัดของยาซาอยู่แล้วนี่
เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนมีใจพร้อมจะเรียนแล้วใช่ไหม เราเกิดในศากยวงศ์ตระกูลโคตมะ
สักยะวงศ์เลยเหรอ
ข้าเคยได้ยิน จริงๆด้วยข้าก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
อย่าคุยวัวไปหน่อยเลยนะเหม็นขี้ฟัน
เราอยากที่จะหลุดพ้นจากบ่วงตัณหาและความทุกข์ในโลก อยากชี้แนะให้มนุษย์ไปสู่แดนอันสงบสุข นี่เป็นเรื่องที่ลำบากนัก ต้องใช้ความอดทนยาวนาน ดังนั้นจึงผลัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ ต้องเรียนรู้ตั้งแต่ตอนนี้ พวกเราต้องเริ่มต้นกันตั้งแต่ส่วนที่ง่ายที่สุด วันนี้เราอยากให้พวกเจ้าเข้าใจเรื่องหนึ่งแล้วหยุดพฤติกรรมอันโง่เขลาซะ
พฤติกรรมอันโง่เขลา
ก็คือพฤติกรรมที่พวกเจ้าทำไปเมื่อกี้ รังแกคนชั้นสูตร
เย้ย
เราขอถามพวกเจ้า เมื่อกี้ทำไมต้องรังแกชนชั้นสูตรด้วย
โอ้หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าขว้าง
ใส่หัวไปที่อื่นเลย
ไหน บอกมาสิ ทำไมถึงรังแกเขา
นั่นก็เพราะ
เพราะเขาเหม็นน่ะเขาสกปรก
ใช่เขาทั้งเหม็นและสกปรกด้วย
นั่นเป็นเพราะเขาต้องจัดการทำความสะอาดสิ่งโสโครก และพวกเจ้าทั้งหลายไม่ใช่เป็นคนสร้างสิ่งโสโครกพวกนั้นออกมาเลย พวกเจ้าทำความสะอาดเองไหมล่ะ
โอ้
ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าลองคิดดูใครเป็นคนช่วยจัดการให้ล่ะ
ลุงสูตร ลุงสูตร
เขา
นั่นหมายความว่าพวกเจ้าได้รับความช่วยเหลือจากสูตรพวกเจ้าไม่เพียงไม่รู้จักขอบคุณยังรังแกเขา นี่เรียกว่าลืมบุญคุณ จริงสิ มีประเทศหนึ่งมีพ่อค้าที่ถูกเรียกว่าลืมบุญคุณ อยู่มาวันหนึ่ง ลืมบุญคุณกับเพื่อนนั่งเรือออกทะเลไปด้วยกัน แล้วจู่ๆก็เกิดลมพายุรุนแรงพัดเข้ามา ทำให้เรือล่ม คลื่นลูกสูงเท่าภูเขากำลังจะกลืนกินพวกเขา เหล่าพ่อค้าที่ลอยคออยู่ในทะเล ได้รับการช่วยเหลือจากเต่าทะเลที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน
นี่คือเต่าทะเล
เต่าทะเลกำลังช่วยพวกเรา
ขอบคุณสวรรค์ เกาะนี่นะตรงนั้นมีเกาะ
เต่าทะเลพาพ่อค้าไปส่งบนเกาะ พายุสงบแล้ว
โชคดีนะที่ถูกช่วยไว้แต่บนเกาะไม่มีอะไรให้กินเลย
โอ้ยหิวจังเลยหิวจะตายอยู่แล้ว
อ๋อ ดูนั่น หลับสบายดีจังฆ่ามันแล้วเอามากินกันเถอะ
ไม่เกินไปหน่อยเหรอ
มันช่วยพวกเราไว้นะทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
งั้นเจ้าก็อย่ากินสิ ไม่ตายในทะเลก็มาตายบนเกาะก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ
หา
โอ้
โอ้
อร่อยจังเลย
เต่าน่าสงสารไม่น่าเลย
นั่นน่ะสิ
อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะเป็นคนอย่าใจอ่อน
เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรนะ
ช้างนี่วิ่งมาทางนี้ด้วย
เฮ้ย
หนีเร็ว
เฮ้ยหนี หนีเร็วช่วยด้วย
ช่วยด้วย
อ้าวทำไงดีอ่ะ ช่วยด้วย
คนลืมบุญคุณ3 คนร้องเรียกเสียงดัง แต่ไม่มีเต่าที่จะมาช่วยพวกเขาแล้ว เอาล่ะ หรือว่าพวกเจ้าอยากจะเป็นเหมือนพ่อค้าพวกนี้ถูกเรียกว่าคนลืมบุญคุณ
ข้าไม่เอา
ข้าด้วย
ดีละ ถ้าอย่างนั้นทุกคนก็ขอโทษลุงสูตรต่อการกระทำเมื่อกี้ซะรีบขอโทษเขาซะ
ไม่ได้ท่าน ข้าไม่กล้ารับ
สูตร
ข้าไม่ขอโทษสูตรเป็นทาสและชนชั้นของเขาก็อยู่ต่ำที่สุด ข้าไม่ยอมก้มหัวให้กับเขาหรอกเป็นไปไม่ได้
ปาขา เจ้าผิดแล้ว
ไม่ นายน้อยปาขาพูดถูกข้าเป็นคนที่ ต่ำที่สุดในอำเภอนี้ แล้วยังทำงานที่ทั้งเหม็นทั้งสกปรก ถูกคนดูแคลนก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้ว พวกเขารังแกข้า ข้าไม่ถือสา
สูตร เจ้าเน่ะคิดผิดแล้ว คนเราไม่ได้สูงต่ำเพราะชาติกำเนิด แต่สูงต่ำเพราะพฤติกรรม แต่เดิมคนเราไม่มีความแตกต่าง ที่ทำให้แตกต่างคือความหยิ่งยโสของเจ้าเองปาขา เจ้าคิดว่าตัวเองฉลาดสูงส่ง แต่กลับทำร้ายจิตใจของสูตร เรื่องนี้ ต้องสะท้อนกลับทำร้ายตัวเจ้าเอง ก็เหมือนกับ นกสองหัวนั่นแหละ
นี่ นั่นของข้านะ น่าได้จริงๆจริงๆเลย นี่อย่ารังแกกันเกินไปนะเอาของดีๆไปกินก่อนทุกทีเลยเกินไปแล้วนะ ข้าไม่อยากอยู่กับเจ้าแล้วล่ะไสหัวไปเลย
เป็นไปไม่ได้
ข้าทนเจ้าไม่ไหวแล้วนะ ไสหัวไปนะเร็ว
เจ้าจะให้ข้าไปยังไงอ่ะ
ดีละหลอกให้มันกินผลไม้พิษนั่นซะให้มันทรมานซะบ้าง <laughs> เอาข้าผิดไปแล้วพวกเราดีกันนะของที่ดีที่สุดนี้ข้าให้เจ้า
จริงเหรอ <laughs> ขอบใจนะ
เห็นดีกันแน่ <laughs> เห็นความร้ายกาจของข้าหรือยังเจ้าต้องทรมานจนตาย <laughs>
เพื่อแก้แค้นหัวอีกหัวหนึ่ง สุดท้ายก็ทำร้ายตัวเอง หัวทั้งสองมีร่างเดียวกัน แต่กลับลืมว่าตัวเองอยู่บนเรือลำเดียวกัน ชีวิตทุกชีวิตบนโลกเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน โยงใยเป็นห่วงโซ่ชีวิต เรากับอานนท์ที่อยู่ข้างๆพวกเจ้าทุกคนปาขาและก็สูตร ทุกคนต่างเป็นพี่น้องร่วมชีวิตเดียวกัน ดังนั้นพวกเราควรเคารพอยู่กันอย่างสงบสุข อย่าคิดว่าตัวเองเลิศ ทำร้ายคนอื่นดูถูกคนอื่น ส่วนเจ้าสูตร
ครับ ฮะนี่ท่านทำอะไร ขอท่านโปรดปล่อยมืออันสกปรกของข้า
อย่าดูถูกตัวเอง
ข้าสกปรก
ไม่สกปรกสักนิด งานที่มือคู่นี้ทำก็เหมือนกับข้า
เหมือนกับท่าน
เจ้าทำความสะอาดสิ่งสกปรกตามบ้าน ส่วนข้าทำความสะอาดสิ่งสกปรกในจิตใจ ในความคิดเรา ทั้งสองสิ่งนี้ต่างเป็นสิ่งสูงส่งเหมือนกัน สูตรเจ้ากับข้าก็เหมือนกัน
ขอบคุณท่านขอบคุณท่านขอบคุณ
ลุกขึ้นเถอะ
ครับ
เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหม
ค่ะพระพุทธองค์
เข้าใจแล้วครับ
ปาขาเจ้าล่ะ
ข้าผิดไปแล้วข้ายอมรับผิด
ดีมาก ตอนนี้เจ้าควรจะขอโทษต่อสูตรซะ
ขอโทษด้วยสูตร
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะพวกเราไม่ควรรังแกเจ้า
ใช่ข้าก็ผิดไปแล้ว ขอบใจนะที่ช่วยทำความสะอาดแทนพวกเรานะ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ไม่เป็นไรข้าต้องขอบใจพวกเจ้า ขอบใจ พระพุทธองค์ข้าไม่รู้ว่าจะตอบแทนพระคุณท่านยังไงดี
ไม่ต้องขอบคุณหรอกนี่คืองานของเรา
พระคุณของท่านข้าจะไม่ลืมจนชั่วชีวิต
ไว้พบกันใหม่ อยากฟังเราเทศนาอีกแล้วก็ ให้ไปที่สำนักสงฆ์ได้นะ
ข้าต้องไปแน่ พระพุทธองค์
เด็กๆลาก่อน
พระพุทธองค์ลาก่อน
ลาก่อนพระพุทธองค์ลาก่อน
ช่างเป็นการเทศนาที่น่าเลื่อมใสนักพระพุทธองค์ ข้าพระองค์ก็ได้รับปัญญาไม่น้อย
ต้องขอบคุณเด็กๆพวกนั้น
ใช่
ลาก่อนพระพุทธองค์
ลาก่อน
เด็กๆเหล่านั้นจำคำสอนของพระพุทธองค์ได้ขึ้นใจ ส่วนสูตรต่อมาก็ได้กลายมาเป็นสาวกของพระพุทธองค์